อุ้ยเร็ว เร็วดีนี่อย่าอ่อนหัดเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองเทียไอ้เหี้ย หลอกข้ากันเลย แข็งแกร่งดีนี่
มีท่าแดงอยู่วะกันนะเออ
เออโอ้ยไอ้หน้า เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ ตีกูเป็นลูก ทองฟ้าวิปริตแม่ปวนทันได้โอ้ย
แต่เมื่อวานนี้กูหาถุงไม่เจอ
บังใคร เก่งแน่ ก็ไม่ได้เก่งซ้ำกึ่งอะไรเลย ท่าแดงสิไม่ได้อย่างวะ อ่อนหัดไอ้ลิง นั่นแน่ได้แดกหรอกเข้ามา แดง ข้าแต่โกย มันก็ตายยากกว่า เสือเหรอเสือสมิงแล้ว ทำไมมันดู ก็บ่แหลก คิดไปเอง
ฝั่งนี้เป็นมาไม่ต้องบอก
เอ้า เอ้า เอ้าเอ้า นอนเนียน ลุกลุก เอาไหมเสือ เสือเอามาเลย เสือสมิงอะ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เอา อือหือ ตบเออ
มึงตกตะลัวเลยมึง
เฮ้ยเอ้ยก็ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้หนู ซ้ำเสือสมิงน่ะนะ เก่งแน่ แต่อยากตั้งมันแต่ละ เฮ้ย ยืนเทเบ้เลยแน่
เปิด
พระพุทธรูปว่ะ ไอ้เหี้ย
เออมาเก่งหรอกไปเลย
อ่านทางยากไหมเอ่ย 9 9 9 9 9 9 9 9อุ้ย โอ้ย
เออ
หลายกาดดีนี่ อ่านทางยาก ชิบหายเลย อุ้ย มันตัดอากาศมาแล้ว ตายซะ หมาอีกแล้วเอ้ยมาแมน อังกอ เปิดบังใครนะ เห็นดาบเพิ่ง ทองฟ้าวิปริตแผ่ปวนทันได้โอ้ย เอาไอ้เหี้ย อุ้ย ท่าแดง ท่าแดงเนี่ย ก็มาเห็นเก่งนี่หว่า ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งช้างั้นเหรอ เฮ้ยท่าแดงแล้ว แกสิกาเทนเจอ ไอ้เหี้ยงางเนี่ยงางสามรอบ อะไรวะทำมาทำไมวะ
ทำให้มึงตกใจไง
ต้องเก่งซื่อ
จะ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เอ้าดีบับบ่ถือตัว
สายฟ้าฟาดเฮ้อฮึบเออกระแทกหน้าเลยงั้นเหรอก็ไม่ได้เก่ง โอ้ย โอ้ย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  ตีกูเป็นลูกเลยเนี่ยเอาไปละ
เดินปักธงเลย
เอามาตามือสังหารแล้วดากไปแล้ว นี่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 
<laughs>
มันปล่อยขบวนถ่ามาเต็มเลยอะ
จากนี้แหละบอสของจริง
อุ้ย
สายฟ้า
โอ้
สายฟ้าแล้วไงเหรอ
เฮ้ย ดาบแห่งแสงไอ้เหี้ย ไม่จริงนะ เอาสักทีสิว่ามึงตีกูสักทีสิโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ตายไหม
โอ้ยโอ้ย เฮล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  แรงไปดี อะไร ฮึกูโมโหแล้ว เป่ากูได้รอปักนี่อยู่ เป็นที่อะไรโอ้ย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  นักดาบในตำนาน ดาบเพลิง ฮึ ก็มาสิ มึงไปไหนเนี่ยฮึ เพลงดาบเพลิงของข้าล่ะเจ้ารับไปซับอุ้ย อุ้ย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  ไม่โดนหรอก เพลงดาบเพลิงเฮ้อ ใส่แท็กที่ตัวโค้ง โอ้ยโอ้ย อุ้ย แสบตาไอ้เหี้ย เสียเจียล่ะ อุ้ยเร็ว เร็วดีนี่อย่าอ่อนหัดเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองเทียไอ้เหี้ย หลอกฆ่ากันเลย แข็งแกร่งดีนี่ ไอ้เหี้ยห้องเอื้ออะไร ชุบเองกูชุบเอง เอายาดีเยี่ยมไม่โดน อุ้ยอุ้ย
ต้องมึงทายเหี้ยดิ
อุ้ย
What ทายเอียงวะกันเนอะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตายเฮ้ย
แป๊บหนึ่งเติมยาก่อน รอพี่แป๊บหนึ่ง
มีสีไหม มีทาแดงอยู่วะกันเนอะ
โอ้ยไอ้หน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ตีกูเป็นลูก โอ้ย นักดาบในตำนานหมอนี่น่ะ บนเราได้ยานะ เห็นดาบเพิง อุ้ยอุ้ยอะไร เจอเพลงดาบเพลิงของข้าหน่อยเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ชี้ตัวคุง ไม่ได้มายันตีลูกเมื่อยยังกูว่านี่แหละเฮ้ย เมื่อยแล้ว เฮ้ย ไม่เอานะไม่โดน อ่อนหัด มาดิเอาถือกูบ่วะกูดู มาดิ
แดง
เฮ้ยแดงเอ้าเกือบตายเฮีย
อ้าวตายห่าเลยแซ่บ easy
I will not beg for my life.
แม่งถือดาบดีๆกลายเป็นหอกไอ้เหี้ย
กูจะฆ่ามึงมึงบอกขาใจเลยเอากูขาแทน นักดาบในตำนานแล้วมึงอะ ดาบแสง เอ๊ะมือนานไปแล้ว